นี่นะคะท่านผู้ชมคะวันนี้เดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมไปถามตัวเลขจากคุณป้าผู้ใจดีนะคะ ซึ่งคุณป้าก็เคยบอกตัวเลขถูกมาหลายงวดเหมือนกันนะคะ วันนี้แอดก็เลยมีโอกาสได้มาถามคุณป้าให้นะคะ แอดได้ข่าวมาว่าคุณป้าก็เป็นคนมีเซนส์นะคะ สื่อสารสัมผัสได้นะคะ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณป้ากันเลยนะคะ ก็คุณป้าเป็นคนดูแลศาลเจ้าปู่เมืองเสรินนะคะ ท่านผู้ชม ก็เป็นคนใจดีมากๆเหมือนกันนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ คุณป้า จ้า
สวัสดีค่ะ
จ้าแอดได้ข่าวมาว่าคุณป้าได้ตัวเด็ดๆใช่ไหมคะป้า
ค่ะ
อ๋อ
ก็ได้ก็มี สามเจ็ดแล้วก็สี่เจ็ดแล้วก็เจ็ดห้า
อ๋อ คุณป้าได้ตัวเลขมายังไงคะ พอจะบอก เอฟ ซี ได้ไหมคะ
บอกมาด้วยตัวเองจ้ะ ไม่ได้ฝันได้อะไร
อ๋อ ไม่ได้ฝันคือคุณป้า
จ้ะ จะ
ชอบใช่ไหมคะ
คิดเอาเอง
คิดเอาเองแล้วก็ชอบตัวนี้ใช่ไหมคะ
จ้ะ ใช่จ้ะ แล้วก็ไอ้เลขสามตัวนี้ก็สามห้าสองนี้ก็
อ๋อ
แบบชอบชอบเลขนี้
ชอบเลขนี้เนาะ
จ้ะ
เคยบอกถูกมากี่งวดแล้วคะป้า
สามงวดตามจริงมันเลยกว่านั้นอีกนะแต่เอาจริงๆก็สามงวด
สามงวดติดใช่ไหมคะ
จ้ะ ภายในปีนี้เนี่ยแต่ปีก่อนๆก็บอกถูกเหมือนกัน
อ๋อ เคยบอกถูกมาแล้วเนาะ
เคยบอกถูกหนึ่งห้าแล้วก็สามห้าห้าสาม ก็อยากจะให้ซื้อ เลขสองตัวสามตัวนี่แหละ
ค่ะ
ทดลองดูแต่อย่าไปขายนาซื้อนะ
<laughs> เล่นพอได้ลุ้นพอเนาะคุณป้าเนาะจ้า
ค่ะพอลุ้นค่ะ อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแอดจะ
ขายยัง
นี่นะคะ ท่านผู้ชมคะคุณป้าก็เขียนตัวเลขให้แล้วนะคะ ก็มีสี่เจ็ดแล้วก็สี่เก้านะคะ แล้วก็เจ็ดห้าแล้วก็สามเจ็ดนะคะสำหรับเลขสามตัวก็มีสามห้าสองนะคะ ตัวที่เด่นที่สุดก็มีสี่เจ็ดกับเจ็ดห้านะคะ ท่านผู้ชม คุณป้าก็เป็นคนใจดีแล้วก็ใจบุญมากๆเหมือนกันนะคะ อยากจะมาแบ่งปันโชคลาภให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ก็ให้ท่านผู้ชมลองนำไปพิจารณาดูนะคะเผื่อว่าตัวเลขของคุณป้าในวันนี้จะเป็นตัวเลขที่มีโชคนะคะ เพราะว่าคุณป้าก็เป็นคนสื่อสารสัมผัสได้เนาะคุณป้าเนาะ
ค่ะ
คุณป้าก็จะมาอยู่ตรง ศาลเจ้าปู่ทุกวันใช่ไหมคะป้า
ค่ะ
อ๋อ ก็
มาเช็ดถูทำความสะอาด
อ๋อเป็นคนทำความสะอาดเนาะ
จ้ะ
ใจบุญมากๆค่ะท่านผู้ชมคะเป็นคนที่
เหมือนจิตอาสา
จิตอาสาเนาะ
จ้ะ
เราไม่ได้มีเงินเดือนอะไรเนาะป้าเราทำด้วยจิตบริสุทธิ์อาสาเนาะ
ไม่มีจ้ะ จ้ะ จ้ะ
ค่ะ แล้วก็ชอบแบ่งปันตัวเลขด้วยนะคะ ท่านผู้ชม
ใช่ชอบให้เลข
อ๋อ จ้ะ แอดก็ เคยรู้จักกับคุณป้ามาตอนมาครั้งก่อนเนาะป้าเนาะ
ค่ะ
ก็ได้ถ่ายคลิปกับคุณป้าแล้วรอบสองรอบเนาะ
ค่ะ ค่ะ
จ้ะ งวดนี้ก็ได้เจอกันอีกเนาะป้าเนาะจ้ะ
ค่ะ ติ่งใหญ่นะโกน
อ๋อค่ะ
สนำนะ
ก็ แอดก็ได้แต่ภาวนาขอให้เป็นตัวเลขที่คุณป้าให้จะเป็นตัวเลขที่มีโชคค่ะป้า
อ่า ขอให้ถูก
อ๋อ จ้าเนาะ
ขอให้ถูกจ้ะ
จ้า ก็ให้ท่านผู้ชมลองนำไปพิจารณาดูอีกครั้งหนึ่งนะคะท่านผู้ชมคะเพราะว่าคุณป้าก็ใจดีแล้วก็ใจบุญนะคะมาแบ่งปันโชคลาภนะคะ
เลขนี้น่ะยายเห็นแต่ยายไปไหนไม่รู้ยายไปเห็นอีก
อ๋อ
ตัวแดงจ๊ะแจ๋เลยสามตัวยายบอกอู้
อ๋อเลขสาม
ยายตกใจ
สามตัวใช่ไหมคะ
ถ้ามันตัวแดงอ่ะมันมันออกนะลูก
อ๋อคุณคุณยายเห็นสามตัวแดงๆใช่ไหมคะ
จ้ะ
สามห้าสองใช่ไหมคะ
จ้ะ
อ๋อที่ไหนคะป้า
อืมยายจำไม่ได้เมื่อวานนี้ยายไปยายนั่งบนรถเลย
อ๋อจ้ะ
ยายเห็นยายตกใจเลยอุ้ยทำไมแดงทั้งสามตัวเลย ตอนนั้นมันแดงสองตัวหนึ่งเจ็ดมันก็ออกเป๊ะๆแต่ยายได้แต่บอกเขายายซื้อเองไม่ได้
อ๋อ ค่ะ อ๋อยาย
ซื้อเองยายจะผิดไปหนึ่งแต้มแหละ
ใช่ถ้ายายซื้อเองมันไม่ออกเนาะ
ไม่ออกเออหนูรู้อีกหนูก็มีเซนส์เหมือนกัน
<chuckles> หนูไม่มีค่ะป้าหนูก็เดาไปงั้นแหละป้า <laughs> คุณป้าก็สื่อสารสัมผัสได้ใช่ไหมคะเป็นคนที่ดูดวงเป็นใช่ไหมคะป้า
<laughs> จ้ะ เป็นหมอดู
เป็นหมอดู
มาหลายปีแล้ว
อ๋อเป็นหมอดูมาหลายปีแล้วอ๋อ
พอจะเป็นอ่ะไปเล่นหมอมวด
อ๋อแต่ก่อนก็เป็นร่างทรงมามวดเนาะ
จ้ะ
อ๋อค่ะช่วยช่วยเล่าบอก เอฟ ซี หน่อยค่ะว่าเป็นมายังไงคะถึงได้เป็นร่างทรงคะ
อ่า เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
ค่ะ
แม่ของพ่อนี้เขาเป็นหมอมดมาก่อน
ค่ะ
ตอนนี้ตอนเล็กๆยายอายุสิบสี่ปีมั้งยังไม่โตหรอกสมัยก่อนเนี่ยยายโตอายุสิบเจ็ดนะยายถึงจะเป็นสาว
จ้า
สิบสี่ปีเขาก็มีมโหรีมีอะไรมีขันทองแดงทองเหลืองใหญ่ๆขนาดนี้เขาจุดเทียนไว้ตรงกลาง
อ๋อ ค่ะ
เอาให้ยายไปไปเอาขันหมุนเขาก็ตีกลองร้องเพลงมีแคนมีอะไรให้มันเข้าให้ให้ร่างมันเข้ามา
อ๋อ อ๋อค่ะ
ร่างของคุณย่านั่นแหละ
จ้ะ
ยายโมโหยายจับขันเหวี่ยงเลยทำยังไงก็ไม่เข้าเพราะยายเกิดวันอังคารนั่นเองอะไรจะเข้ายากมาก
อ๋อ จ้ะ อ๋อ ค่ะ
ก็เลยอยู่อยู่มาผมก็หลุดร่วงเหลือแต่นิดๆๆๆอย่างนี้แล้วก็ป่วยออดออดแอดแอดนอนก็ไม่หลับเหมือนคนมาปลุกมาอะไรได้ยินเสียงคนพูดอยู่ในหูอันนี้เรื่องจริงเรียกชื่อเรียกอะไร
จ้ะ ค่ะ ค่ะ อ๋อ
อยู่มาวันหนึ่งแกไปมองหน้ายายอย่างนี้เลยอุ้ย
อ๋อ
คุณย่ากินหมากฟันก็ดำผมก็ซอยมอง
คุณย่าที่ว่าล่วงลับไปแล้วใช่ไหมคะ
ใช่แม่ของพ่อ
อ๋อเป็นแม่ของพ่อ
ใช่ที่หมดต้มโนหนองใหญ่หมดจีนี้หรอก่อน
อ๋อ
หืมใหญ่กระตาโมกะโมเต้ามันคลายเยอะใหญ่ใจเจโมประมาณมาอังกะโมนงสักการะบูชาอยู่
อ๋อ ค่ะ
ก็เลยตะโบลมือมุหังเองเอามารับตู้มือสะหังก็มันเมียนแล้วก็หังก็จือไอ้เข้าไปโบลล่ะชี้หน้าเลยตัวนี้เลยบอกเออตอนนี้รับเอาแหละรับแล้วก็จะไปเล่นถวายก็ไป
อืม อ๋อ จ้ะ อ๋อ
ไปอยู่ไปตรงบิ๊กซีเขาจะมีบ้านเป็นบ้านเป็นหลังหลังหลังน่ะไปเจอเดินจนเจอนะเจอหัวหน้าเลยเขาเป็นแม่ไพรชื่อแม่ไพรก็อ่ามาหมดทมนะ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
มาเตียกีทมจะนับนะคือกันนโต๊ะที่ได้ไปใส่เหลือยังจังหวะอย่างอะไรพาไปนี่แหละองค์พาไปมั้ง
อ๋อ จ้ะ เหมือนมีองค์พาไปหาใช่ไหมคะ
อืม ไปก็เจอเขาก็ต้อนรับอย่างดีเนาะ
อ๋อ
เขาเย็บใบทรงใบสีก็ช่วยเขาเย็บ
ค่ะ
ทำเป็นอีกโดยที่ไม่เคยทำ ทำเป็นทุกอย่างเสร็จเรียบร้อย
อ๋อ จ้ะ
คืนนี้เขาจะเล่นเขาก็เอาพวกนักเพลงนักดนตรีมโหรีมาสมัยโบราณเนาะ
ค่ะ
เขาก็เอามามีแต่คนอายุมากมีหนุ่มอยู่สองคน
อืม
เขาก็ มากันเต็มเลยตอนนี้มีคน เจ็ดสิบแล้วนะน่ะกินข้าวกับเกลือเอ่อกลับก็ไม่กินนะ
จ้ะ
ข้าวร้อนๆตักมาใส่เกลือนิดๆกิน
อืม จ้ะ
โอ้ข้าวมานี่กระโดดโลดเต้นเป็นมวยลูกเป็นครูมวย
อ๋อ เหมือนดีใจใช่ไหมคะ
ไม่ใช่รำถวายครูลูกจ้ารำถวายครู
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็อีกคนหนึ่งก็หมุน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  จนตีสองทำไมไม่เวียนหัว
อืม จ้ะ
ตอนแรกยายไม่เชื่อนะ ยายยายน่ะก่อนเพื่อนเลยพอเข้ามาปุ๊บนะ
อ๋อ
ยายจะอยากได้ไอ้ไอ้กระจอกแดงนะ จอกแดงมามดนะ
อ๋อ
ขมาขมาเล็บเล็บของที่กระรำน่ะฟ้อน
เล็บ อ๋อ แม่มดเนาะ
อืมอยากได้มีดดาบอยากได้ผ้าผ้าไหมมา
จ้ะ อยู่ๆก็อยากได้ขึ้นมาใช่ไหมคะ
มา นั่นแหละตอนตอนเขาถวายครูนั่นแหละ
อ๋อตอนไหว้ถวายครู
ได้ยินเสียงมโหรีเอาเลย อยากได้ร้องห่มร้องไห้อยากได้ผ้าสรงนุ่งอยากได้ผ้าไหมมาเคียนอยากได้มีดเอาไว้ฟันเป้นะ
อ๋อ อ๋อ จ้ะ
โอ้อยากได้เล็บเขาบอกมันไม่มีแล้วไอ้เล็บแบบนั้น
อ๋อ
เขาก็ขอโทษขออภัยเนาะเขาบอกเขาไม่มีให้
อืม
เขามีแต่ผ้าไหมผ้าสรงมาเคียนหัวเขาก็แต่งให้เสร็จเรียบร้อย รำถวายครูบอกไม่ให้รำแบบเขาให้แค่ถวายครูอย่าว่าอย่างนี้นะ
จ้า
แล้วก็ไม่ไม่เข้ามางอกๆแงกๆมมดนี่เพอสราเด้อแต่ถ้าบ่เพอสรามันอยู่ติว่าตายมระอิสราเรียงยมระอิสราตัวนี้
อืม อ๋อ จ้ะ อ๋อ
ก็ไม่กินอืม
បើគ្រូចូលមកគឺផឹកស្រានោះទេណា
อืม
นี่ก็ต้มตุกเหยต้มตุกเหยก็ก็มันแบบต้มครูตุ
จ้ะ คือ อ๋อ จ้ะ
แต่ก็จวกกระเสียติดใหญ่นู้นจวกกระเสียในมูลขนาดขนาดนี้เนี่ยกระเสียใบตองนะ
อืม จ้ะ
จางก็เป็น อังมาหมดนู้นนะแต่ล่วงลับไปแล้วนะ
จ้ะ
ที่ทำมาหมดที่นี่มาต้ม
มาหมดที่นี่มาต้มเนาะ
ตอนนี้ยายมันเจอก็ไอ้ตะกัดจังนู้นจังนี้สแน่ยายรับสตูล
อ๋อ
เนี่ยง้อยพลังมาจากไหนดอกยกของหนักๆก็ไหวน่ะ
อ๋อ จ้ะ
อ๋อเวลามีเรื่องมีราวนะไอ้ไอ้นักเลงมาสองคน ยังเอามีดเอาขวานมาสู้เขาอ่ะไม่กลัวเหมือนแต่ก่อนนะแต่ก่อนยายกลัวคนนะ
อืม อ๋อ จ้ะ
ตั้งแต่รับยายรับองค์มายายงง
ตั้งแต่รับองค์มาอยู่ในร่างเนาะอ๋อตั้งแต่รับองค์มาอยู่ในร่างนะคะ
มันมีพลังแรงมากอ่ะ พอรับองค์นี้เสร็จไปตอนนี้มีคนมาทักว่ามีองค์ใหม่อีกเป็นองค์พ่อปู่
เป็นองค์พ่อปู่มาอยู่ร่างด้วยเนาะ
นู่นไปรับชลบุรีลูกไปได้ยังไง
อ๋อจ้ะ
ไกลมาก
ค่ะ
บ้านเขาหลังใหญ่สองชั้นชื่อร่างเขาชื่อปะเพียงเป็นร่างผู้หญิงแต่ผู้ชายมาเข้าพ่อปู่เข้าอยู่แต่พูดเสียงคนแก่เป็นผู้ชายออกมาจากปาก
อ๋อ จ้ะ เป็นผู้ชายออกมา
ก่อนเขาจะเข้านะอยากกราบไหว้เสร็จปุ๊บเขาบอกมาทำไมบอกมาหาปู่ มาสวมขันนะให้ให้เขาครอบครูให้
ค่ะ
พอเขาว่าพ่อปู่ไม่อยู่ด้วยเลยจะเขาเข้ามาปุ๊บลมตึงแล้วลุกขึ้นมาเองปุ๊บ
อ๋อ จ้ะ
ทำค่อมๆอย่างนี้พูดเป็นผู้ชายนะนางยายเลยเชื่อเลยอ่ะ
อ๋อจ้ะ
ผู้ชายแก่ๆนะลูก
อ๋อ
เป็นพ่อปู่เลย
จ้ะพ่อปู่มาอยู่ด้วยเนาะ
จึงออประไดยง
อ๋อชี้หน้าเลย
อืมชี้เลยมึงดูถูกเขา
อ๋อ
มึงคนนครสวรรค์มึงคนไทยเขาคนเขมรมึงดูถูกเขาเขามีองค์มึงว่าไม่ใช่
ค่ะ อ๋อ อ๋อ
มึงเตะขันครูเขาก็จะกระจาย
อ๋อ
มึงไม่รอดหรอก
จ้ะ
มาบ้านปากเบี้ยวปากเบี้ยวป่วยป่วยตายเลย
อ๋อ
ทำยังไงก็ไม่หาย
เหมือนเขาลบหลู่เนาะ
ขอโทษขออภัยก็ไม่หาย
จ้ะลบหลู่
ลบหลู่มึงชอบ
จ้ะ
ร่างเนี้ยมึงอะชอบด่าเขาเสียเสียหายหายมึงด่าเขาทำไมเขามีองค์นะ
อ๋อ จ้ะ อ๋อ
เมียนเขาจะพูดภาษาเขมรด้วยนะเออมันเข้ามามันพูดได้หลายอย่างนะ
จ้ะ อ๋อ
พอออกไปล้มตึง ลุกขึ้นมาอ้าวมาทำไมกันเป็นเสียงผู้หญิง
จ้ะ
ธรรมดา
อ๋อจ้ะ
เขาไม่รู้ตัวว่า
ก็มี
เขาเป็นอะไร
ก็มีหลายองค์เนาะที่เข้าร่างคุณป้าเนาะ
อ่า อ่ะยายก็มีองค์พระพุทธแล้วก็มีองค์พ่อปู่แล้วก็ตอนแรกองค์มะมวดก่อนคุณย่านี่แหละ
องค์ จ้ะ องค์ม องค์มะมวดแล้วก็
เริ่มต้นองค์มะมวด
องค์มองค์มะมวด
แล้วก็องค์พ่อปู่
องค์พ่อปู่
แล้วก็มาองค์เนี่ยองค์พระพิฆเนศด้วย
องค์พระพิฆเนศ
อืมชอบแต่งตัวแต่ก่อนชอบแต่งตัวเดี๋ยวนี้ยาย
อ๋อจนถึงทุกวันนี้ก็มีอยู่สามองค์ที่มา
ไม่สามองค์เยอะมากเก้าองค์นู่นนะลูก
โอ้ มีเก้าองค์เหรอคะ
อืม มีแม่ชีผ้าขาวมีพระพุทธองค์ดำ
อ๋อ จ้ะ
มียักษ์ใหญ่ถือกระบองมีกุมารอีกสามองค์
อ๋อ จ้ะ
มีพญานาคนี่พญานาคที่อยู่ในน้ำอีกองค์หนึ่งเห็นไหมยายใส่พญานาค
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
เขาคอยช่วยเหลือ ว่ายายขี่พญานาคมาเกิด
จ้ะก็ก็ตั้งแต่นั้นมาก็
ก็มาบอกเลขเขาไปไหว้ครูไปรำถวาย
เลย ก็เลยมาสิงร่างคุณป้าเนาะ
มาสองปีเต็มๆอ่ะอ่ะนั่นแหละ
จ้ะ ก็คุณป้าก็ได้เล่าให้ฟังแล้วนะคะท่านผู้ชมตั้งแต่ต้น ตั้งแต่เริ่มต้นเนาะว่าความเป็นมามายังไงเนาะคุณป้าเนาะก็
จ้ะ จ้ะ
อันนี้แอดมินบอล
ตอนนี้ก็ไม่ป่วย
ค่ะคุณป้าฝากช่องด้วยนะคะช่องละอองช่องละออง
ช่องอะไร
channel ค่ะ
อ๋อ
จ้าหนูทำคลิปเกี่ยวกับหวยค่ะ
ดูทุกวัน ดูทุกวัน
ค่ะอ่ะคุณป้าช่วยบอก เอฟ ซีชัดๆอีกรอบหน่อยค่ะว่า
<laughs> นายขอเบอร์หน่อย อ๋อ
ตัวเลขเด่นตัวไหนคุณป้าชอบตัวไหนที่สุดนะคะ
ยายชอบเจ็ดห้า
เจ็ดห้าเนาะ
จ้ะแล้วก็สี่เจ็ด
สี่เจ็ด
แล้วก็อ่าสี่เก้ามันเคยออกตรงตัว
สี่เก้า แล้วสามตัวแดงๆล่ะคะคุณป้า
ตามตัวแดงๆนี้มันเป็นเลขสามตัว
ค่ะ
มันเป็นเลขสามห้าสอง
สามห้าสองเนาะ
จ้ะ
ค่ะก็คุณป้าก็ได้บอก
ซื้อขึ้นซื้อลงก็ได้บอกเขาซื้อขึ้นซื้อลงก็ได้
อ๋อคุณป้าก็ได้บอกแล้วนะคะท่านผู้ชมตัวเลขที่ชอบที่สุดนะคะก็ให้ท่านผู้ชมลองนำไปพิจารณาดูอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะว่าคุณป้าก็ใจดีแล้วก็ใจบุญมากๆนะคะที่มาแบ่งปันโชคลาภให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ค่ะแอดก็ขอขอบคุณคุณป้ามากนะคะป้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ยังออยตูตูตูเดล.